เป้าหมายสำคัญในแง่ของการทำหลักสูตรปริญญาเอกของเราก็คือการที่เราพัฒนาความเป็นนักวิชาการที่อยู่บนฐานของการปฏิบัติของผู้เรียนแต่ละคน ซึ่งสิ่งสำคัญที่เราคิดว่าจะเป็นจุดเด่นของการเรียนรู้ในคณะในหลักสูตรนี้ก็คือการที่เราเปิดโอกาสให้ผู้เรียนทุกๆคนได้มีโอกาสในการฝึกทำงานในโครงการวิจัย และก็โครงการบริการวิชาการของคณะร่วมกับคณาจารย์ ร่วมกับนักวิจัยต่างๆ ซึ่งเราเชื่อว่าการเรียนรู้ตรงนี้จะช่วยให้เขาได้เกิดการเข้าใจในแง่ของการนำเอาทฤษฎีองค์ความรู้ต่างๆ ลงไปสู่การปฏิบัติ รวมทั้งการทำงานกับคณาจารย์ในลักษณะของการเป็นเพื่อนร่วมงาน จุดเด่นของคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์นะครับก็คือการที่เรามีคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขามาร่วมทำงานด้วยกัน เรามีอาจารย์ที่จบทางด้านวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ไปจนถึงอาจารย์ที่จบด้านของการบริหารธุรกิจและด้านอื่นๆ ที่เราคิดว่าการที่เรามีศาสตร์สาขาหลากหลายเนี่ยนะครับมาร่วมกันทำงาน มาร่วมกันทำความเข้าใจประเด็นปัญหาทางด้านการศึกษาปัญหาการเรียนรู้ของคนในสังคมเนี่ยจะช่วยทำให้เราเปิดมุมมอง เปิดความเข้าใจ แล้วก็นำเอามิติความเข้าใจในร่างต่างๆ เหล่านี้มาช่วยกันแก้ไขปัญหาของสังคม สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ให้เกิดขึ้น หลักสูตรนี้เราพัฒนาขึ้นมานะครับจากมุมมองของนักวิชาการที่หลากหลายสาขา เราพยายามนำเอาความรู้ที่เป็นความรู้ล่าสุด ความรู้ที่เรารู้สึกเป็นความรู้ที่เหมาะสมกับยุคสมัยปัจจุบัน และคาดว่าน่าจะมีประโยชน์กับอนาคตข้างหน้า มาประยุกต์มาผสมผสานรวมกัน เพราะเราเชื่อว่านักศึกษาที่ได้มาเข้าเรียนในหลักสูตรของเราเนี่ยอย่างน้อยๆ เมื่อเขาเกิดการเรียนรู้เกิดการพัฒนาความเข้าใจอะไรบางอย่าง เขาจะได้นำเอาไอ้ความรู้ตรงนี้นำไปใช้ในงานของเขาในอนาคตได้ต่อไป เราคิดว่ากระบวนการในการเรียนปริญญาเอกเนี่ยมันไม่ใช่แค่การมาเรียน แต่มันเป็นการทำงานร่วมกับคณาจารย์ ร่วมกับนักวิจัย เพราะฉะนั้นเราก็อยากได้คนที่อย่างน้อยๆมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเรียนรู้ของมนุษย์รวมทั้งเรื่องของระบบการศึกษา แล้วก็มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นครับที่สำคัญก็คือเขาต้องเป็นคนที่สามารถสร้างการเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ความว่าเขาจำเป็นที่จะต้องขวนขวายแสวงหาการเรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง ถ้าเขาสนใจในประเด็นเหล่านี้ เขาควรจะไปหาความรู้ได้จากที่ไหน เขาควรที่จะไปพบไปเจอใครบ้าง เขาควรที่จะไปทำงานเก็บข้อมูลในมิติไหนบ้างใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นศักยภาพตรงนี้เป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะได้ค้นพบในตัวผู้เรียนทุกๆคนนะครับคือนักศึกษาของเราทุกๆคนที่ได้เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ก็จะได้มีโอกาสทั้งในแง่ของการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาคธุรกิจ ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ซึ่งจะช่วยเปิดโอกาสให้เขาได้นำเอาความเข้าใจในการเรียนรู้ต่างๆ ไปสู่บริบท ซึ่งจะทำให้เขามีความเข้าใจในเชิงของภาพรวมในแง่ของ บริบทของทางสังคม นอกจากนั้นเราก็ยังเปิดโอกาสให้เขาได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนการเดินทางไปแลกเปลี่ยนกับนักวิชาการในต่างประเทศ ความเป็นนานาชาติ ในปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นพลเมืองโลกเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องเข้าใจถึงสถานการณ์ความเป็นไปต่างๆ รอบโลกของเรา และการที่เขามีโอกาสได้ไปทำงาน ได้ไปเรียนรู้นะครับกับนักวิชาการที่มาจากพื้นที่ที่มีความหลากหลายเนี่ยก็ช่วยทำให้เขาสามารถพัฒนาความรู้ความเข้าใจของเขาได้อย่างดีมากขึ้น เราเชื่อมั่นว่าสังคมเนี่ยจะก้าวไปข้างหน้าจะขับเคลื่อนไปได้เนี่ยต้องอาศัยคนที่มีความรู้ความเข้าใจทั้งในเชิงความคิดทฤษฎี บวกกับการที่มีประสบการณ์ มีความเข้าใจในเชิงปฏิบัติ เราจะพบว่าหลาย ๆ ความรู้เนี่ยมันมีปัญหาในแง่ของมันไม่ fit in กับบริบทในการทำงาน เพราะฉะนั้นการที่ผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะสกัดความรู้ที่มันเข้ากับบริบทของการทำงานของเขาได้เนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้การแก้ปัญหาหรือการพยายามจะสร้างนวัตกรรมบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นในพื้นที่การทำงานของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงครับ